ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงคะ แพทกลับมาแล้วนะคะ ขอหยุดไปวันหนึ่ง ตอนนี้กลับมาตามคำเรียกร้องดีกว่า นะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ วันนี้วันจันทร์แล้วเนาะ แล้วก็ได้พักผ่อนกันบ้างหรือเปล่าคะ ในช่วง weekend หยุดสุดสัปดาห์ วันนี้มาอีกแล้ว แพทได้ไพ่ใหม่ นี่เป็นคนแบบบ้าไพ่มากเลย ก็ได้ไพ่ใหม่มาล่าสุด อุ๊ย อันนี้แบบแนวแบบยุโรป ยุโรป ยุโรป อบอุ่นมากมายตัวนี้เลย เขาเรียกว่าอะไรอะ Pastoral Tales Tarot เหรอ แบบว่ารูปสวยมากแล้วก็แนวอบอุ่นพอสมควรเลยอะขนาดว่าภาพที่แบบ Hangman ยังสวยเลยอะทุกคนดูสิ เห็นไหมมีแบบดวงดาว มีแบบอะไรเนี่ย เดี๋ยวให้ดูอันแบบ โอ้น่ารักมากอะค่ะ เป็นอะไรที่อบอุ่นเป็น European ว้ายวันนี้มีแบบความรักทางไกลยุโรปกันหรือเปล่าเนี่ย วันนี้จะใช้ไพ่อันนี้ดูยากนิดนึงนะ บางทีอะถ้าไพ่ที่มันไม่ original อะมันก็จะดูยากอ่านยากนิดหนึ่ง วันนี้แพทก็จะพยายามมากๆในการอ่านไพ่แล้วก็สื่อสาร ข้อความที่ไพ่ต้องการจะบอกนะคะทุกคน เนี่ยดู The Queen of Swords ยังสวยเลย สวยไหม น่า ยังแบบอบอุ่น วันนี้ขอพลังงานอบอุ่น น่ารักกรุบกริบนะคะ เหมือนคราวที่แล้ว โอ้ยใจฟูวันเสาร์ใจฟูกันมากมายเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเรามาเล่นเกมยังอยู่นะคะ เกม อันนี้คือให้เพื่อนๆกดไลค์ กด subscribe ถ้าใครยังไม่กด subscribe ต้องมา subscribe ใน YouTube นะ แล้วก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แพทจะมาเลือกสุ่มวันพุธหน้านี้แล้วนะคะ เอ้ย วันพุธนี้นะสิ ใช่ วันพุธหน้าเป็นอะไรกง ทำงานมากแม่หมอทำงานมาก วันพุธนี้แล้วนะคะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะที่จะมา จับรางวัลใครจะได้เป็นคนผู้ชนะคนต่อไปคือ Everyday Wish นะคะ โอเค เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะ Wish Tarot ก็ไปแล้ว ใช่ คราวนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีก็ไม่รู้ต้องคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะเพื่อนๆ นะ แล้วก็อันนั้นเป็นเล่นเกมนะคะ วันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรดีอะ มีแบบว่า อันนั้นของแจก อันนี้ของขาย โอเค หลายๆคนก็ทราบบ้างไม่ทราบบ้างถ้าได้ดูคลิปคลิปหนึ่งแพทจะบอกว่าแพทเป็นมีเชื้อสายอินเดียด้วยใช่ไหมคะ ถึงได้บูชาเทพฮินดู แล้วก็ มีหลายๆอย่างอันนี้ก็คือนี่อยู่นี่ เอามาอวดเอามาอวด <laughs> เอามาแต้มตามอะไรเขานะป้ายยาใช่ไหมป้ายยาทุกคนสำหรับใครก็ตามที่สนใจนี่ เป็นน้ำหอม มหาเสน่ห์ของพระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมียันด้วย มียันแล้วมีรูปของพระแม่ลักษมีแล้วก็ พระพิฆเนศอยู่ข้างหลังไม่รู้เห็นหรือเปล่า จะมีนิดหนึ่งเป็นยันแล้วก็เป็นน้ำหอมหอมหอมมากๆ แล้วอันนี้ได้รับการbless คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับการ ทำพิธีผ่านพิธีนั่น ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ภาษาไทยก็ไม่ได้เรื่อง ผ่านพิธีที่ประเทศอินเดียมาแล้วนะคะ หอมมากๆ เหมือนแบบ อ๋อจะดอร์เหมือนประมาณนั้น กลิ่นประมาณนั้น แพทจะ เพราะว่าผ่านพิธีจากพราหมณ์มาแล้วเนี่ย แพทถึงจะเอามาได้จริงๆนี่ อินเดียจากพราหมณ์เลย แล้วก็เวลาที่วิธีใช้เนี่ยจะมีบทสวดให้ไปคู่กับน้ำหอมอันนี้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากสนับสนุนแพทก็มาสนับสนุนน้ำหอมอันนี้นะคะ น้องใหม่ล่าสุดแค่ 249 บาทเท่านั้นเองนะคะ ติดต่อแพทกันเข้ามาได้ข้างล่างนะคะ ที่ทั้ง LINE ทั้ง IG แล้วก็ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะ ถ้าใครสนใจหอมมากๆจริงๆ มันเหมือนกลิ่นมะลิเหมือนกลิ่นอะไรประมาณเนี้ย เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างอบร่ำกันมานานแล้ว แล้วก็วิธีใช้เนี่ยต้องสวดก่อน สวดแล้วก็แบบก่อนออกจากบ้านเราก็ เวลาและดีมากสำหรับคนที่ทำงานด้านเซลล์ด้านที่พบปะผู้คนแล้วต้องการเสน่ห์มหาเสน่ห์ไปพบปะแบบว่าคนรักของเราหรือว่าจะออกเดทนี้ก็คืออันนี้เท่านั้นเลยนะคะ น้ำหอมของพระแม่ลักษมีนะคะ เยี่ยมมาก <laughs> ขอฝากน้องใหม่ไว้ในอ้อมใจด้วยนะทุกคน นี่ก็จะได้กันเป็นแบบว่าเป็นซองไปเลย ใช่ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะทุกคน แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัว แล้วหรือว่าสำหรับคนที่แบบ ฉันอยากอ่านไพ่ของตัวเอง ฉันจะไปซื้อไพ่แล้วก็ฉันก็อ่านไปเลยอย่างเงี้ย แบบว่าแม่หมอช้า <laughs> ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ก็แพทก็ทั้งสอนไพ่แล้วก็ดูไพ่ส่วนตัวด้วยนะ เพราะว่าเคสของคุณไม่เหมือนเคสของใครแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะต้อง ประชาสัมพันธ์นะ หินมงคลนะคะ นี่ หินมงคลของเราก็มีอันนี้เป็นการสนับสนุนอาจารย์นิลินและครอบครัวนะคะ แล้วก็อย่าลืมเรามีน้ำมันว่าน แล้วเทวรูปองค์เทพ แล้วจุดเทียนเมื่อวานเขาทำการจุดเทียนกันไปแล้วนะเพื่อนๆวันที่ 10เนี่ยจุดเทียนกันไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยคราวต่อไปสำหรับคนที่พลาดนะคะ คือวันที่ 30 มีนาคมนี้นะคะ อย่าพลาดอีกนะ เป็นมหามงคลฤกษ์นะคะ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่ามีไม่ได้บ่อย แล้วก็คราวที่แล้วก็มกรามั้ง แล้วคราวนี้ มาอีกครั้งก็คือมีนาวันที่ 30 นี้นะคะ ถ้าใครสนใจจุดเทียนเพื่อความรักที่รุ่งโรจน์เนี่ย ก็มาจุดเทียนแล้วก็ฉีดน้ำหอมไปด้วย เวลาไปเจอคนรัก เวลาจะได้ไม่ทะเลาะกันไงเพื่อน <laughs> นะ โอเค อุ๊ย ปาหยากันวุ่นวายเลย โอเค โอเค มาดูไพ่กันดีกว่า อันนี้ใหม่ใส่กริปล่าสุดตัวนี้ความอบอุ่น อบอุ่น อุ่น อบอุ่น โอ๊ย วันนี้เริ่มร้อนแล้วเนี่ยวันนี้ <laughs> ต้องเปิดแอร์แล้ว ก็มาดูกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่อบอุ่นอบอุ่น บอกเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ ลองดู นั่นไง อ้าว ทำไมไม่อบอุ่นเหมือนไพ่เลยอ่ะ Two of Swords เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆ ทำไมปิดตาอย่างนี้ล่ะคะ ทำไมความรักของเพื่อนๆเหมือนกับหาทางไปไม่เจอ หาทางออกไม่เจอ แล้วก็เหมือนกับคนที่ไม่เปิดตามองแล้วอะคือไม่คิดไม่สนใจ ไม่อยากจะยุ่ง ไม่อยากจะแคร์ เหมือนกับบางทีก็หลับตาข้างหนึ่งเลยก็ได้นะ ว้าย ทำไมไพ่อบอุ่นมันออกมาอย่างเงี้ย เพื่อนๆเหมือนกับไม่ บางคนไม่สนใจเรื่องความรักแล้วนะ เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ ทำไมอ่ะ อ้าว ไพ่ใบที่สองก็ออกมาเนี่ย Queen of Swords คือเพื่อนตัดเราจริงๆอ่ะ เพื่อนมาอยู่กับนกแล้วเนี่ย เพื่อนๆ คืออยู่ด้วยตัวเองขอตัดทุกสิ่งอย่าง อยู่กับธรรมชาติ บางคนชอบป่าเขาลำเนาไพร บางคนชอบไปเดิน เดินในสวน เดินในป่า ดูนกดูชมไม้แล้วอ่ะ คือไม่สนใจเรื่องความรักแล้วจริงๆสำหรับพลังงานวันนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นตัวแม่ตัวมัม คุณเป็น Empress บางคนมีลูก บางคนท้อง บางคน บางคนมีลูกด้วยนะ จริงๆ มีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนคือนิสัยคุณนี่คือ Empress คือคุณเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เป็นแบบผู้ให้ เป็นคนที่ใจดีตลอดเวลา อภัยตลอดเวลาเนี่ยคือ Empress คือแบบว่าไม่ว่าสถานการณ์มันจะแย่ยังไง คุณมาหาคุณ คุณจะมีทางออกให้ คุณจะใจดีใจดี รู้เขาหลอก แต่เต็มใจให้หลอก นี่คือคนที่เป็น Empress นะคะ ต่อมา Six of Cup แต่ Six of Cup อันนี้เนี่ย แพทมีความรู้สึกว่ามันมีกำแพงกั้นระหว่างคุณ ครอบครัว และก็เขาคนนั้น คู่กรณีของคุณละกันนะ คู่กรณี แพทมีความรู้สึกว่าคุณไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตแล้ว คุณกันเขาออกไปจากชีวิตเลย แพทมีความรู้สึกอย่างนั้น แล้วคุณก็จะแบบ อย่ามายุ่งกับลูกฉัน อย่ามายุ่งกับชีวิตฉัน อย่ามายุ่งอะไรกันอีก คือคุณเหมือนตัดจบเหมือนกันนะ สิ่งแต่ถามว่าเขาส่องคุณไหม เขามองคุณไหม เขาแอบไปถาม อาจจะไม่มีโซเชียล แต่อาจจะไปถามคนข้างบ้าน ถามคนที่ทำงานเกี่ยวกับคุณ ถามคนในครอบครัวเกี่ยวกับคุณเนี่ย เป็นไปได้มากๆเลย เขาเองเป็น King of Cup แต่เป็น King of Cup ที่เศร้าๆอยู่นะตอนนี้ เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานนะคะ อย่าลืม เขาเป็น King พลังงานของเขาเนี่ยเป็น King of Cup ที่อันเนี้ยมันเศร้าเห็นไหม กรอกขวดเลย งานนี้แบบ คือดื่มเหล้าอยู่คนเดียว เศร้าๆ เหงาๆ อยู่คนเดียวสันโดษนิดหนึ่ง แพทมีความรู้สึกว่าเขาคิดอะไรเยอะๆ เวลาคนอารมณ์แบบนี้เลยอะ กินเหล้านั่งจิบไวน์แล้วก็เครียดอยู่คนเดียว คุณคิดว่าเขาเนี่ยมีตัวเลือกเยอะ เพราะว่า Eight of Cup เกิดขึ้น บางครั้งบางคราวเขาไม่กลับบ้าน บางครั้งบางคราวเขาออกไป บางทีก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนะ บางทีเขาก็ไปอยู่แบบ ไปกินเหล้านอกบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ไม่กลับบ้านตามที่คุณก็รอชะเง้อรอไปสิ แล้วคุณก็รู้อยู่ในใจเหมือนกันว่า บางคนเขามีตัวเลือก บางคนเขามีคนอื่น เขาถึงไม่กลับ บางคนน่ะ น่าสงสารนะ แบบรอมากๆมากๆเลยอ่ะ จนถึงขนาดที่แบบลูกก็รออยู่ที่บ้าน เมื่อไหร่พ่อจะกลับมา เมื่อไหร่แม่จะกลับมา อุ้ยแบบเศร้าอ่ะ อันนี้เศร้าจริงๆ แล้วมันเกิดความรู้สึกว่า Eight of Swords คือคุณเจ็บแบบที่ ไม่ทราบว่าคุณจะไปทางไหนได้อีก เนี่ยคุณดู รูปสองรูปนี้สิ ปิดตาทั้งคู่ นี่คือพลังงานของคุณนะ คือคนที่ปิดตาแล้วอะ คือแทบจะไม่อยากจะสนใจอะไรแล้ว ไม่อยากจะ แยแสเขาอีกแล้ว มันเป็นไปได้เลย คุณเป็น Queen of Pentacles อ่ะ คือ จริงๆแล้วอ่ะ คุณมีทำบางคนทำเงินทำงานได้ด้วยตนเอง มีเงินมีทอง มีอะไรได้ทุกอย่าง มีฐานะที่ดีในสังคม มี หน้ามีตา มีตำแหน่ง อะไรอย่างเงี้ย บ้านก็มีบ้านมีอะไร หรือว่ามีอพาร์ตเมนต์ มีคอนโด คือไม่ได้เป็นคนที่อับจนนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินการอยู่กันอะไรอย่างเงี้ยมากนัก แต่ความรู้สึกคุณอะมันเป็น Hanged Man คือมันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงไม่ไปไหนเลยอ่ะ แบบนี้มาอีกแล้ว ทุกวันคุณก็ได้แต่นั่งทำงาน เอาเวลาไปใส่ใจเรื่องการทำงาน เรื่องการทำงานดูแลครอบครัว เนี่ยเป็น Ten of Cups นี่ไง เรื่องแบบคุณดูแลคนในครอบครัวของคุณ ไม่ว่าจะมีลูก มีพ่อ มีแม่ มีพี่น้องอะไรทั้งหลาย คุณลุงคุณป้าอะไร คุณดูแลหมด คุณครบหมด คุณถึงเป็น Empress ไง คุณถึงเป็น Empress ไง แม่ทุกสถาบันไง คุณมีใครมาเพื่อนเพื่อนให้ช่วยเหลืออะไร คุณช่วยหมด คุณดูแลหมด แพทมีความว่ารู้สึกว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างนี้ แต่ในทางกลับกันอันนี้มันไพ่คู่มันก็เกิดขึ้นนะคุณ เพราะ King of Pentacle และ Queen of Pentacle แต่เขาเนี่ยกลับไปมองนอกบ้านไง นี่เห็นไหม ว่าไพ่คู่เกิดขึ้น คุณเป็นทั้ง King และ Queen of Pentacle แต่ในขณะที่คุณมองเข้ามาในบ้าน เขามองออกไปนอกบ้าน คือแบบเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่ทำเงินได้ทำงานได้ ลอยตัวเหมือนกันนะ แต่ณตอนนี้คุณหนักและคุณเหนื่อยกับมันมากๆ มันเป็น10ดาบ เอ้ย10ไม้เท้า แต่ในรูปนี้เป็น10ตะเกียงแทน คือแล้วหน้าคุณเครียดมากเลยเห็นปะ แพทมีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยภาวนาเลยนะ ภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ขอให้ เคราะห์กรรมครั้งนี้มันผ่านไป ขอให้ความเหนื่อยยากครั้งนี้มันผ่านไปเนี่ย โอ้ยตายแล้ว โอ้ย เหนื่อยจังเลยอ่ะ Three of Cups กำลังจะเกิดขึ้น แพทมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้ปรึกษาเพื่อน คุณพูดกับคุยกับคนก็ไม่ได้มากนักอะเรื่องความทุกข์ใจของคุณอะคุณจะมีเพื่อนสนิทสนิทอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่านั่นคือคนที่รับรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณและคนคนนี้และอะไรทั้งหลายเนี่ย โอ้ จิตใจคุณจริงๆ จิตใจเขาก็แย่นะ อันนี้แพทมีความรู้สึกว่านี่คือพลังงานของเขา เขาเองก็เป็น Four of Pentacle นะตอนนี้แต่เป็น Four of Pentacle ที่แบกอะไรหนักๆ หนักจนบางทีเนี่ย แบกไม่ไหว แพทมีความรู้สึกว่าแบกกรรม ก็เป็นไปได้ กรรมที่เขาทำกับคุณ แบกจนรับไม่ไหวแล้วเนี่ย เดินไม่ไหวแล้วจะเดินยังไงอะคนเนี้ย แบกกรรม แบกความทุกข์ แบกอารมณ์ แบกว่าคุณอาจ คือคุณไม่เอาแล้ว คุณตัดแล้ว คุณทิ้งแล้วอ่ะ เป็นอย่างนั้นอ่ะ เขาคิดถึงวันเก่าๆนะคุณ วันที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา วันที่มีความสุข วันที่ได้พูดได้คุยกัน Four of Wands วันที่มีแบบเสียงหัวเราะอะไรมากมายอย่างเงี้ย เขาคิดถึงวันเหล่านั้นนะ คุณเองก็เหมือนกัน คุณเองก็ยังใจดีอ่ะ คนที่มาดูคลิปวันนี้ใจดีค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำผิดหรือว่าอะไรล้านครั้งเนี่ย คุณก็ยังจะยอมรอเขา แล้วก็ยอมที่จะให้อภัยด้วยนะ แพทมีความรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ถ้าเขากลับมา คุณก็อาจจะใจอ่อนก็ได้นะ ทำเป็นว่าใจแข็งไปงั้นแหละ ทำเป็นเนี่ย เป็น strength คุณเป็น strength คุณต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง คุณจะต้องแบบรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองและคนอื่นอีกมากมายในครอบครัว คุณแบกรับหมดเลยอะฐานะของคุณในณตอนนี้นะ และคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป โอ้ยคุณก็รอรอคนนี้นะ พลังงานของคุณแบบอารมณ์ว่ารอมาก ปากแข็งอาจจะบอกว่าไม่รอ อาจจะบอกว่าไม่รอ อาจจะทำงานไปนู่นนี่ไป ไม่ยอมรอ แต่พอเขากลับเข้ามาทีไร ก็มีเรื่องให้ทะเลาะกัน มีปากเสียงกัน มีการทำให้ความรู้สึกมันไม่ดี มีปากเสียง มีการทะเลาะกันขึ้นมาทุกครั้งอ่ะ เพราะว่าตัวเลือกที่เขามีเนี่ยแหละคุณ ไม่ได้อย่างอื่นเลย Seven of Cups เนี่ย ตัวเลือกมากมายที่เขามีอ่ะ บางคนดี บางคนร้ายด้วยนะ บางคนร้ายๆด้วยนะ เขาไปเจองูพิษด้วยนะคุณ บางคนปอกลอกเขาด้วย ในที่สุด คุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ว่ากี่ครั้งที่คุณจะพยายาม มันจะพยายามจนไปถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ แล้วคุณจะเดินออก แล้วไม่หันหลังกลับมาอีกเลย แล้วคนคนนั้นจะเป็นคนที่เสียใจที่สุด และแบกโลกทั้งใบเอาไว้ แล้วเหมือนกับเพิ่งคิดได้อะว่าคุณเคยให้เขามากแค่ไหน แล้ววันนี้เขาไม่มีคุณแล้ว จากบ้านสวยๆนะ คุณดูสิ คุณจัดบ้านอย่างดี คุณมีความอบอุ่นอย่างดี มีอาหารบนโต๊ะอย่างดี ดูสิ่งที่เขาเหลือสิ เป็นกระต๊อบ เป็นกระต๊อบ แล้วก็แบกกรรมเอาไว้เนี่ย บ้านไม่สวยเลย ดูเปรียบเทียบกันกับสิ่งที่คุณเคยให้ กับสิ่งที่เขามีในที่สุด เขาจะเป็นอย่างนี้ เขาจะคนที่อยู่ในกระต๊อบอะค่ะ โอเค ไหนมาลองดูซิว่า Angel Answer จะบอกอะไรกับเราวันนี้นะ Within the next few weeks ค่ะ ถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นภายในไปไม่กี่อาทิตย์นี้ล่ะค่ะ ใช่ ถ้าคุณต้องการจะคุยกับเขา ณ ตอนนี้ เดี๋ยวอีกไม่กี่อาทิตย์คุณจะได้คุยกับเขา คุณจะได้เคลียร์ใจ คุณจะได้มาพูดกัน หรือว่าคุณจะตัดได้ภายใน next few week นี่ก็คืออีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะ แพทก็หวังว่าคุณจะข้ามผ่านอุปสรรคทั้งหลายที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ไปได้นะคะ ทุกคนในช่องนี้เป็นกำลังใจ แพทเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะ ก็มาเป็นเพื่อนกันคอมเมนต์กันในช่องนี้เพื่อที่จะได้หนุนใจกันเนาะเป็นแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักจะได้หนุนใจเพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับคนที่เผชิญอะไรที่หนักๆแพทก็เข้าใจเนาะทุกคนก็ผ่านมาแล้ว แล้ววันหนึ่งก็จะเป็นของคุณ คุณก็จะผ่านมันไปให้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามา แล้วอย่าลืมนะ สนับสนุนแพทหน่อยนะคะป้ายยานะคะ น้ำหอมของพระแม่ลักษมีนำเข้าจากอินเดียเลยนะ โอเค เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ